มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขอ่างน้ำมนต์ฤๅษีเณร 30 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่อาสมฤๅษีเณรธาตุพุทธคุณหมู่ที่ 4 ที่ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นวันก่อนการประกาศผลรางวัลประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 พบว่ามีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุด เจ้าสัวเฮง และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในอาสมเพื่อขอพร และเพื่อความเป็นสิริมงคลของทั้งตัวเอง หรือทั้งครอบครัวนะคะ ส่วนบริเวณศาลาบุญช่วย ทุกคนที่มาที่อาสมต้องไปส่องดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ที่จะมีการหยดของน้ำตาเทียนนะคะ ซึ่งมีการประกอบพิธีแบบโบราณ หรือว่าเลขมงคล พบว่ามีกลุ่มของตัวเลขลอยจับกลุ่มกันอยู่ก็คือ 81 แล้วก็ 09 และเลข 27 ค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ